ดีค่ะวันนี้อยู่กับร้านลำละลายแท็กเตอร์ค่ะ พามาชมรถไถเข้าใหม่นะคะคันนี้คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด เข้ามาอีกหนึ่งรายการนะคะคันนี้นะคะจัดให้ราคาเบาๆนะคะ สีเดิมรถไร่สีเดิมแบบนี้นะคะ จัดให้ราคาเบาๆ เครื่องเกียร์ดีนะคะ รับประกันให้ สาม เดือนนะ ซื้อที่นี่หนูรับประกันให้เลยนะคะ ซื้อไปไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะคันนี้สีเดิมค่ะรถไร่มานะคะ ชุดใบมีดคานบน หนึ่ง ชิ้นนะคะ ไฟหน้าดีไม่มีแตกร้าวนะคะ นี่นะคะรถน้ำนะคะเออรถไม่ใช่รถน้ำนะคะ จะเป็นรถไร่นะรถไม่เคยลงน้ำนะคะ ก็จะไม่ผุนะคะ สภาพสวยสภาพสวยงามนะคะ ตามตามสภาพนะคะ สีเดิมๆนะคะ พี่ๆนะนะท่านไหนชอบรถไถสีเดิมนะคะ หนูแนะนำคันนี้เลย เพราะว่ารถมาสีเดิมแล้วก็เป็นรถไร่นะคะ ไม่ใช่รถน้ำเนาะสภาพมันก็จะสวยนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องเกียร์พร้อมใช้นะคะคันนี้ขายตามสภาพนะคะ จัดให้ในราคานะคะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ คุณพี่ท่านใดสนใจนะคะ รีบจับรีบจองโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆ สี่สิบเจ็ด แรงนะคุณพี่คะไม่ใช่ สามสิบหก นะ สี่สิบเจ็ด แรงนะคะ เอาไป สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ด่วนๆเลยค่ะ ด่วนๆเลยนะคะ ศูนย์ หก สอง สอง เก้า สอง เจ็ด หก สี่ สอง ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง เก้า ร้านลำนารายณ์แท็กเตอร์นะคะ อยู่ในหมู่บ้านคลองเข้านะคะ ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะคะ มาดูก่อนนะคะ มาดูมาขับ ลองดูกันก่อนนะคะ ถูกใจค่อยจ่ายเงินนะคะ ไม่มีไม่ต้องโอนจอง ไม่ต้องโอนเงินก่อนเด้อ ฝากไว้ด้วยนะคะ